Wish you could slide into my blind and make me mine. Push play rewind. It's wet outside, and so am I. You wanna, baby, go and earn it, or stay frustrated. Let me draw your map so you know where you're at. Yeah, like you attract and you react. Lay your eyes on me, find out with me, baby. Yeah, next one on you, I'll do that too.
หมดปัญหาเรื่องยุ่งยากในการแก้ไขจุดงานบัดกรี ที่การทำงานของคุณนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ครั้งแรกในวงการอุตสาหกรรมกับเครื่องตัดลวดซับตะกั่ว HAKKO FT630 Wick Cutter เพราะทุกการใช้ลวดซับตะกั่วของคุณนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้คีมตัดอีกต่อไป เพียงแค่คุณมีเครื่องนี้ไว้ใช้งาน ช่วยเสริมให้การทำงานของคุณนั้นสะดวกยิ่งขึ้น เป็นระเบียบและใช้งานได้ปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ESD Safe เสริมความลื่นไหล ความยืดหยุ่นในการทำงาน และเสริมประสิทธิภาพในการตัดลวดซับตะกั่วที่ไม่มีที่ไหนเคยทำมาก่อน ใหม่ เครื่องตัดลวดซับตะกั่ว HAKKO FT630 Wick Cutter เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดแก่คุณจาก HAKKO